สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล 3 ลีกใหญ่ในยุโรป ทั้งลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีค่ะ เริ่มกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปนฤดูกาล 2025-2026 สัปดาห์ที่ 11 คืนวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม 2568 เคตาเฟ่พบจิโรนา 3 นาฬิกา คืนวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 เบียเรอัลพบราโยบาเยกาโน 20 นาฬิกา แอตเลติโกมาดริดพบเซบียา 22 นาฬิกา 15 นาที โซเซดาดพบกับแอตเลติกบิลเบา 24 นาฬิกา 30 นาที และเรอัลมาดริดพบกับบาเลนเซีย 3 นาฬิกา คืนวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 เลบันเต้พบกับเซลตาบิโก้ 20 นาฬิกา อาลาเบสพบกับเอสปันยอน 22 นาฬิกา 15 นาที บาร์เซโลนาพบกับเอลเช่ 24 นาฬิกา 30 นาที และเบติสพบมายอร์กา 3 นาฬิกา คืนวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2568 เรอัลโอเบโดพบกับโอซาซูนา 3 นาฬิกา จากนั้นไปดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2025-2026 ในสัปดาห์ที่ 9 ค่ะ คืนวันศุกร์ที่ 31 พฤศจิกายน 2568 เอาส์บวกพบดอร์ทมุนด์ 2 นาฬิกา 30 นาที คืนวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 คู่ที่จะลงทำการแข่งขัน 21 นาฬิกา 30 นาที ได้แก่ไลซิกพบสตุตการ์ด ไฮเดนไฮม์พบแฟรงก์เฟิร์ต อูนิโอนเบอร์ลินพบไฟบวก ไมล์05 พบเบรเมน ซังเปาลีพบกับมึนเช่นกลัดบัก และบาเยิร์นมิวนิกลงสนามพบเลเวอร์คูเซนในเวลา 24 นาฬิกา 30 นาที วันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 โคโลนพบฮัมบูร์ก 21 นาฬิกา 30 นาที และโวล์ฟบวกพบกับโฮฟเฟนไฮม์ 23 นาฬิกา 30 นาที โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2025-2026 สัปดาห์ที่ 10 คืนวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 อูดิเนเซ่พบอตาลันตา 21 นาฬิกา นาโปลีพบกับโคโม 24 นาฬิกา เครโมเนเซ่พบยูเวนตุส 2 นาฬิกา 45 นาที คืนวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 เวโรนาพบกับอินเตอร์มิลาน 18 นาฬิกา 30 นาที โตริโนพบปีซ่า 21 นาฬิกา และเวลาเดียวกันฟิออเรนติน่าพบกับเลเช่ ส่วนปาม่าลงสนามพบกับโบโลญญา 24 นาฬิกา ขณะที่เอซีมิลานจะพบกับโรม่า 2 นาฬิกา 45 นาที คืนวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ซาซูโอโลพบเจนัว เวลา 24:30 นาทีและลาซิโอพบกายารี 2:45 นาที ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ